อืม ดินดุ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 น บดิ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 นดุนมาดิดิดินดินดุน มีเป็นอาหารแมวเหรอ มีน่ะ มีเป็นอาหารแมวเหรอ เป็นอาหารพ่อเหรอ มีน่ะ
อืมอาหารคนน่ะ พ่อกินได้แม่กินได้ลูกกินได้
นี่ แต่นี่บอก นี่บอกกินได้อะ มันบ่แม่นข้าวผัด นี่ดิ นี่เด็กกินได้ แบบบ่ใส่ข้าว ข้าวเบิด ข้าวนี่บ่ใส่ปลาทูแม่ ให้เบิดแท้ บ่ได้กินแท้ๆข้าว เอ่อ What the What the fuck What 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 the fuck Daddy Daddy วันจันทร์ วันจันทร์ที่สองลูกไปเฮือนยาว Daddy Daddy
หืม
Daddy มามีเฮ็ดเวียกบ่ วันจันทร์ที่สองวันวันที่สอง วันที่สองเดือนมิถุนา
บ่ฮู้เคยถามเขาไหม
วัดอินแพง อืม อืม เฮ้ ข่าวเจ้าปีศาจตัวนี้เหรอฮึ ปีศาจ เอิมเอิม พี่ให้ พี่ซันเดย์คะให้ ให้ผมดูรูปพ่อหน่อย ได้ครับ ถ้าไม่ให้ผมรู้ ถ้าไม่ให้ผมดูผมจะเลิกกดติดตาม คุณนี่เด็กพ่อผม ในสมัย ในสมัยใหม่ ในสมัยนี้ ไหนก็ว่ากันแน่ ปืนเกวียนบาซูชี บากพีจี บัก เอ้ย อ่ามึงสี่ศูนย์ห้าแม่มึง เฮ้ย ทุสี ช้อน ช้อน ทำมาจากเรือแท็กซี่ มันแข็ง แกงทำมาจากสวนสวรรค์ ผักหรือผักก็ได้ ใครอะไรก็ว่ากัน วู วู วีสควี อะ เดดดี้ ลูกบอได้มี ลูกบอได้มีสดลูกบอได้มี มีวิดีโอสดมาจะหนุน What the fuck? ฟันผม ฟันผม ล้มเหลว ผมกลืนของแข็งแล้วก็มันล้ม เหลือแต่เลือดผมผมไปบ้วนปากมา หาตอนบ่าย ตอนบ่ายผมผมกินข้าวอยู่ นี่อะไรนี่เหี้ยอะไร ชาติลาวนี่นา ห้ามพูดห้ามพูดพูดคำหยาบให้เขา หรือคนอะไรก็ว่าได้ในประเทศลาว ถ้าพูด พี่ซันเดย์ฮะ
ถ่ายโดนแล้วเด้อเต็มเด้อโทรศัพท์
ให้ผม ให้ผมร้องเพลงกุหลาบให้หน่อย ถ้าร้องของจะกดติดตามเยอะ
โทรศัพท์มันสิค้างละ นาทีแล้วหั่น ถ่ายฟ้าถ่ายโดน
ลูกอยากลูกอยากมีลูกอยากมีวิดีโอสด สดคือเก่านี่ ลูกก็บ่ได้มี ลูกบ่ได้มี ลูกบ่ได้มีถ่ายทองสดมาแต่ดน ก็บ่ มี <laughs> มาฮี <laughs> กูจะกินข้าวอะไร กินข้าวอะไร กินข้าวอะไร มึงห้ามกูกูเด็ดขาด กูเป็นพระเจ้าแน่ เป็นพระเจ้ากับมันแน่ กูเห็นจิ้งจกอยู่ในเม อยู่ในห้องน้ำกู หู เอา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  แต่นี่มันดอกไฟลึกลับ บวง บวงน้อย ก็คนมันน้อยดิ บ่ต้องใส่หลาย ถ้าใส่หลายกินบ่อิ่มเด้อ อย่าใส่หลายมาม่าน่ะ อย่าใส่หลายมาม่ารสหมูสับ เดี๋ยวกินบ่อิ่มได้ กินจนฮอดแปดสามชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวพี่จะมาหลอกกู กอบกู <laughs> หาช้อน ทำไว้ตีได้ เลียได้ ดมได้ ตักข้าวได้ กินได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีช้อน กินไม่ได้ ตีไม่ได้ จับไม่ได้ ถ้ามือกลายเป็นวิญญาณ จะจะจับช้อนได้ไหม เอา เอา มือมึง บัวมันคือบ่ติดมือ มันติดมือแล้ว นี่ หนึ่งพันดอลลาร์
บ่ได้กินยาว่ะ
หินไว้หินมูนนี่หาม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 นมนะนมนะนมฮิมาก็บอกสร้างมาตัดทรงผมทุกล็อกทุกล็อกทุกล็อกแม่มึงที่บินอยู่นี่โอ้ยเนาะนี่มันแบทแมนนี่มันนี่มันแบดบอย